ผ้าผืนแรกค่ะ
ผ้าผืนเลขสีเหลืองนะคะ เป็นดอกไอดาวเรืองค่ะ
อ่า ดอกดาวเรืองนะคะทอจากดอกดาวเรืองค่ะ
ใช่ค่ะ ผืนที่สองมาจากดินแดงค่ะ ดินหินเหบ้านเรานี่แหละค่ะ จากภูหอค่ะ
อ่าดินบ้านเรานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผืนที่สามก็คือ ดอกอัญชันค่ะใช่ค่ะสีฟ้า
ดอกอัญชันค่ะ ตัวนี้นะคะก็ได้ไอเดียคอนเซปต์นะคะจาก อ่า ดินน้ำลมไฟเนาะ แต่แต่ไฟเนี่ยยังไม่มานะคะ
ค่ะ
อ่า อัน อันแรกนี่คือจะเป็นน้ำนะคะ เป็นคลื่นน้ำเห็นไหมคะ มันจะมีคลื่นแบบ เดี๋ยวขยายให้ดูก่อน อ่า จะเป็นคลื่นแบบนี้นะคะ จะมีรอยคลื่นน้ำนะคะ ซึ่งคลื่นน้ำจะมีหลายระดับ
ใช่ค่ะ
ข้างล่างมันจะเป็นคลื่นแบบเหมือนน้ำนิ่งไหลลึกอ่า
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เห็นไหมคะมี มีเส้น แล้วก็มันจะมีการ
แนวตรงแนวโค้ง
อ่า แนวโค้ง พอแนวตรงเนี่ย พอน้ำมันจะมีนิ่งๆ แล้วข้างบนก็มีแรงกระเพื่อม อันนี้คือได้ไอเดียจากการที่สะท้อนถึงเรื่องน้ำนะเนาะ
ใช่ เวลาน้ำขึ้นน้ำลง
ใช่ น้ำขึ้นน้ำลง
ขึ้นภูหอขึ้นภูหอ
ใช่นะคะ ส่วนผ้าผืนที่สองเนาะ ก็จะเป็นพลังของ
อาทิตย์
อ่า พระอาทิตย์นะคะ พระพลังของพระอาทิตย์เนี่ยมันจะมีทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนาะ
ใช่
อ่า อันนี้จะเป็นพลังของพระอาทิตย์ แต่การย้อมคือเราใช้ดินนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดมกราคมกุมภามีนาเนี่ยจะเป็นธาตุไฟ ก็คือให้ใช้ดินเนาะเพื่อจะดับไฟให้มีความเย็นนะคะ
ดับความร้อน
ส่วนอันที่สามนี่พลังลมเห็นไหมคะว่าจุดศูนย์กลางของลมเนาะมันก็จะเปล่งกระจายออกมาเนาะแต่อันนี้เราจะใช้คือดอก
ดาวเรือง
ดาวเรืองเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้คือไอเดียมาจากดินน้ำลมไฟ ซึ่งช่างมัดนะคะก็คือเป็นศิลปินชุมชนนะคะ พื้นบ้านคืออ่าใส่อีใส่หนามปากกาไว้อย่างก็ <laughs>
<laughs>
แต่บางพวกว่าเรียกเอิญแม่น้องฝนเนาะแต่จริงๆเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวซื้ออย่างก็ซื้อใส่อย่างวะแม่แดงทีอีใส่คำว่าอย่าง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาหานามปากกาใหม่
อ่าเดี๋ยวค่อยหานาปากกาใหม่ อันนี้คือเซตแรกที่เราทำให้กับกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจก็สามารถไปช้อปปิ้งกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ